สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้อย่าเพิ่งเบื่อแม่น้องดาเด้อพี่น้องว่าแม่น้องดามาเว้าอีหยังอีกพี่น้อง ก็คือ แม่น้องดาสิมาเว้าพูดถึงความฝันพี่น้อง แม่น้องดาบ่ได้ฝันเองเด้อพี่น้องเด้อ ลูกของแม่ป้าเพิ่นฝันพี่น้อง ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปแม่น้องดาสิรู้แล้วจ้ะเนาะว่าแม่ป้าที่ประเทศลาวนะเพิ่นเคยบอกเลข3ตัวมาแล้วพี่น้องแล้วก็ล่าสุดที่บอกถือคือ78ไปพี่น้อง78ไปนี่ รู้สึกว่าแม่น้องดาสิได้เงินนำเพิ่นอยู่ หลายพันอยู่นะพี่น้อง FC เพิ่นโอนเงินมาให้หลายพันอยู่พี่น้อง ป้าที่อยู่ประเทศลาวที่ว่าเพิ่นตายพี่น้องเนาะและเพิ่นมาบอกเลข วันนี้เพิ่นมาเข้าฝันพี่น้องเข้าฝันลูกชายเพิ่นและลูกชายเพิ่นนี่เป็นคนบ่อยากเข้ากล้องพี่น้องเพิ่นก็เลยอยากให้แม่น้องดานะมาเว้าให้พี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะเด้อ อันเพราะว่าเพิ่นก็เคยให้โชคให้ลาภพี่น้องแม่น้องดาก็บ่อยากปล่อยผ่านแม่จ้าว่าถ้าเฮาปล่อยผ่านไปแล้วถ้าเลขเพิ่นออกมาเด้แบบนี้แบบนี้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาเข้าฝันนี่รู้สึกว่านานนะพี่น้องสักพักใหญ่แล้ว นี่เพิ่นมาหามาเข้าฝันลูกชายเพิ่นว่า เพิ่นมาหาลูกชายเพิ่นว่าบอกให้ลูกชายไปซื้อเลขพี่น้องว่ามื้อนี้วันที่เท่าใดว่าเพิ่นในความฝันของลูกชายเพิ่นนะพี่น้องเนาะ อันนี้ที่ลูกชายเพิ่นเล่าให้แม่น้องดาฟังพี่น้องเพิ่นบ่อยากออกกล้องพี่น้องแม่น้องดาก็เลย ต้องมานำเสนอให้เพิ่นต้องมาเว้าให้แทนเพิ่นนะพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งเบื่อแม่น้องดาเด้อจ้ะเด้อ แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะมีเลข บอก3มันเพิ่นบอกเลขสิบอกทำนองว่าคือแบบเบิ่งหนึ่งคือ3ตัวบ่คือ2ตัวพี่น้อง เพิ่นเลยว่า แม่เพิ่นมาหาแม่เพิ่นถามว่ามื้อนี้วันที่เท่าใดเพิ่นก็เลยบอกว่าวันที่27เพิ่นว่าพี่น้องวันที่27เพิ่นว่า วันที่27เพิ่นเอาไปซื้อเลขนี่เด้อเลขมันสิออก27 57 25พี่น้องเพิ่นบอกแบบนี้เพิ่นบอก3คู่รวดเลยพี่น้อง ก็คือ ตอนที่เพิ่นว่าเพิ่นสะดุ้งตื่นมาเพิ่นบอกเพิ่นฮู้เมื่อพี่น้องเพิ่นรู้สึกตัวตอน วันนี้เพิ่นก็เลยบอกลูกชายเพิ่นพี่น้องว่าเลขสิออก275เด้อข้างบนออก275เพิ่นบอกบนพี่น้องบอกว่าข้างบนออก275แม่น้องดาวเอ้าแรกแรกแรกๆพี่น้องสิงงว่าเพิ่นบอกว่าแรกๆเพิ่นบอกว่าเลขสิออก272 27 75 25พี่น้อง แต่พอลูกชายเพิ่น ทำนองว่าเอาในความฝันนี่คือแต่งขันหาอิหยังพี่น้องสักอย่างเกี่ยวกับไปวัดเพิ่นว่า และเพิ่นเลยเอาไปแล้วในขันหานะพี่น้องมีเลข3ตัวพี่น้องเพิ่นว่ามีเลข3ตัว275เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยมาเล่าให้ฟัง และที่มันแปลกใจพี่น้องที่มันแปลกใจกว่านี้ก็คือ พี่สาวของแม่น้องดากับฝันเห็นเพิ่นพร้อมพี่น้องฝันเห็นเพิ่นอีก และเลขมันตรงกันพี่น้องเลขมันตรงกันคือผู้ใดที่เบิ่งคลิปที่แม่น้องดาลงไปแล้วพี่น้องสิเห็นเนาะพี่น้องเนาะ คือเลขมันตัวเดียวกันแม่น้องดาก็เลยว่าตกใจว่าเอ้ามันคือสิบังเอิญ คือลูกเพิ่นน่ะเล่าให้แม่น้องดาฟัง เมื่อวานนี้ตอนเย็นพี่น้อง แต่แม่น้องดายังบ่ได้ทันเว้าให้พี่สาวหรือแม่หรือคนในบ้านฟังพี่น้องวันนี้พี่สาวเพิ่นเลยมาฝันเมื่อคืนพี่น้องตื่นเช้ามาเพิ่นเลยมาเล่าความฝันให้แม่น้องดาแม่น้องดาก็เลยขออนุญาตตั้งกล้องเพิ่นก็เลยเล่าความฝัน ก็เลยว่าเอะใจว่า เอาเลขมันคือตรงกันคนต่างคนต่างฝันพี่น้อง แต่ว่าย้ำเด้อจ้าป้าผู้นี้เพิ่นเคยให้โชคมาแล้ว เพิ่นงวดแม่น้องดาจำได้ค่ะคือ503หรือ053สักอย่างพี่น้องเพิ่นมันออกแล้วเลขมันออกโต๊ด และล่าสุดนี่พี่น้องล่าสุดเลยเพิ่นให้78ตรงๆพี่น้อง78ออกข้างล่างตรงๆพอหลังจากเลขออก78แล้วแม่น้องดาก็มากับแม่นนทิยามากับลุงเฮงที่พากันมาแจกของพี่น้องพี่น้องนะที่จำได้เนาะผู้ใดที่เบิ่งคลิปแม่น้องดาพี่น้องที่จำได้ว่าแม่น้องดาเว้าเรื่องจริงบ่อันนี้แม่น้องดาเป็นแค่สื่อนำเสนอพี่น้องเด้อแม่น้องดาก็บ่รู้ว่าเลขมันสิออกตัวใด ออกหยังค่ะแม่น้องดารู้กับแม่น้องดาก็สิซื้อคือกันแหละพี่น้อง แต่ณตอนนี้คือเฮาเขาเลขเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เลขเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องดาสิให้เบิ่งนะ นี่ อันนี้เป็นเลขของ ป้าที่ตายแล้วมาบอกเลข <coughs> โอ้ย <coughs> พี่น้องเอ้ยเจ็บคอพี่แม่น้องดากะ ป้าที่ตายแล้วมาบอกเลขมืดบ่พี่น้องมืดบ่ มันมืดเลยจ้ะเดี๋ยวแม่น้องดาเห็นไหม นี่พี่น้อง เนี่ยเลขของป้าที่ตายแล้วเพิ่นมาบอกพี่น้องมาบอก เลขป้า2 มกราคม 68เพิ่นลูกชายเพิ่นน่ะไปรู้สึกว่าเป็นแนวแต่งขันหาหยังสักอย่างเพิ่นว่าพี่น้องในแรกขันหาเพิ่นน่ะเห็น275พี่น้องเพิ่นเห็น3ตัวตรงๆเพิ่นว่า พี่น้องนี่เพิ่นเห็น3ตัวตรงๆเพิ่นว่าแต่ว่า ป้าที่ตายแล้วเพิ่นบอกลูกชายเพิ่นเลขสิออก27 75 25พี่น้อง แม่น้องดาก็เลยโอ๊ยใจบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันตรงกันกับที่ พี่สาวเพิ่นฝันอีกพี่น้องเลขมันตัวเดียวกันแม่น้องดาเลยอยากมานำเสนอให้ว่า เลขมันบ่แน่บ่นอนพี่น้องบ่แน่มันอาจสิเป็นโชคเป็นลาภเพิ่นอาจสิโชคลาภให้เฮา หลังปีใหม่นี่ก็ได้พี่น้องบ่แม่นหลังปีใหม่ก็ปีใหม่พี่น้องเนาะว่ายังไงซะ นี่แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะเด้อเฮาก็ มักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องดาเด้อจ้ะเด้ออย่าว่าว่าเลขหลายจังซั่นจังซี่พี่น้อง บางทีเพิ่นก็มีคนมาเล่าให้แม่น้องดาหลายคน ว่าฝันจังซั่นฝันจังซี่ แต่เพิ่นก็บ่อยากออกกล้องนะพี่น้อง แม่น้องดาก็บ่รู้สิเฮ็ดจังไดบางคนเพิ่นก็อายกล้อง บางคนเพิ่นก็ว่าย้านเลขบ่ออกย้าน FC ด่าพี่น้องเพิ่นก็คิดหลายๆอย่าง แต่แม่น้องดาก็บอกเพิ่นหลายเทื่อแล้วว่าบ่เป็นหยังเฮาก็บ่แม่นเทพเทวดา เลขสิออกตัวใดหรือจังใดก็ บ่มีผู้ใดรู้พี่น้องถ้ารู้เฮาก็คือสิบ่จนพี่น้องเนาะแต่ว่าใจเฮาน่ะมันเลือดนักสู้เฮามักเล่นเลขอยู่แล้วพี่น้องแม่นบ่ เลยว่าเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่บอกพี่น้องเพิ่นก็บ่เพิ่นบ่อยากออกกล้อง บ่ออกกล้องบ่เป็นหยังแม่น้องดาว่าเดี๋ยวแม่น้องดาสิเอาตัวเลขมาเว้าเอาเองพี่น้องก็อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายแม่น้องดาเลยจ้ะเด้อ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่ให้ความร่วมมือเลยพี่น้องบางคนเพิ่นก็ให้แต่ตัวเลขมาพี่น้องแม่น้องดาก็บ่รู้สิเฮ็ดจังใดพี่น้องก็เฮาต้องถามความสมัครใจของเพิ่นถ้าเพิ่นบ่สะดวกออกกล้องเฮาก็ต้องตามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ เอาสรุปเลขพี่น้องสรุปเลขป้าที่ตายไปแล้วมาบอกเลขลูกชายพี่น้อง บอกเลขลูกชายว่าเลขออก27 75 25พี่น้องเห็นชัดป่ะจ๊ะ มันมืดป่ะจ๊ะ นี่ นี่2775แต่ป้าคนนี้เพิ่นเคยบอกเลขแม่น้องดามาเด้อพี่น้องเด้อ จ้า เอากลับไปซื้อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ โอ้ลมพี่น้องเอ้ยลมแห้งกันเลย พี่น้องสวนหย่อมๆพี่น้องนี่ปลูกผักหน้าบ้านพี่น้องนี่ นี่ปลูกผักหน้าบ้านเอาไว้ขายพี่น้องเวลาแขก หรือเพิ่นมีงานมีหยังมาพี่น้องบอกก็จะมาขอซื้อทีละ5ทีละ10 บาทพี่น้องพอได้ค่าขนมเด็กน้อยพี่น้องนี่ ปลูกเป็นเบี้ยเป็นเบี้ยอยู่เด้อจ้านี่ มีหลายผักมีต้นหอมฝั่งนั้นจะเป็นต้นหอมพี่น้อง ผักซีพี่น้องนี่ อันที่ข้างหน้าแม่น้องได้เป็นเบี้ยหมักพริกเด้อพี่น้องเด้อ เบี้ยหมักพริกกับหมักถั่วพี่น้องหมักถั่วฝักยาว แล้วก็ตรงนี้เป็นมะเขือพี่น้องนี่ เป็นมะเขือเทศพี่น้องมะเขือเทศกำลังหมากพี่น้องนี่ ทางนั้นจะเป็น แม่น้องดาบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นนั่น ว่าทางนี้เป็นผักกระเทียมพี่น้องนี่กระเทียมนี่ขนาดนี้เป็นผักกระเทียม นั่นเป็นผักเสริมผักสลัดพี่น้องทางนั้นนะ เป็นนั่น เบี้ยผักพี่น้องสิเอาไว้ให้คนมาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นคาเนี่ยไปเห็ดพี่น้อง อันละ20 บาทพี่น้องมีต้นละ20 บาทต้นละ10 บาท เนี่ยต้นไม้ไผ่เนี่ยคือต้นละ20 บาทพี่น้องนะต้นละ20 บาท20 บาทพี่น้องนี่ปลูกแบบนี้พี่น้องปลูกแล้วก็คนแถวบ้านมันก็มาซื้อเอาพี่น้องพอได้ค่าขนมนมเนยเด็กน้อยพี่น้องนี่ นี่ปลูกไว้นะป้าเพิ่นเฮ็ดไว้ขายพี่น้อง นี่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้หน่อไม้สิเป็นหน่อไม้เลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นก็สิปลูกแบบนี้ ผู้ใดสนใจเพิ่นก็มาซื้อพี่น้องต้นละ10ละ20นี่พี่น้อง ขาก็เฮ็ดแบบนี้ไว้พี่น้องนะ ปลูกไว้ พี่น้อง ดินเนี่ยก็เฮาก็บ่ต้องนะพี่น้องบ่ได้ซื้ออันนี้นะดินก็เอาดินตามธรรมชาติเฮามาปลูกพี่น้องมันก็งาม เฮาบ่ผสมกับดินซื้อหน่อยนึงพี่น้องเฮ็ดพอได้ขายแต่ละมื้อพี่น้องพอได้มื้อ10มื้อ20พอได้ค่าขนมพี่น้องนี่ ก็เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดไว้ก็เฮ็ด ไว้นี่ป้าแม่ป้าเพิ่นเฮ็ดไว้พี่น้อง แม่ป้าเพิ่นปลูกไว้นี่เพิ่นปลูกแบบนี้พี่น้อง ถ้ามีงานเล็กๆน้อยๆเฮาก็บ่ต้องไปซื้อผักซื้อหญ้ามาจ้ะเฮาก็ได้เฮาใส่ผักเฮาเองนี่ นี่พี่น้องน้ำก็บ่ได้ใช้น้ำประปาเด้อพี่น้องใช้น้ำได้ขึ้นมา ขุดบ่อไว้แล้วก็ได้ขึ้นมาพี่น้องนี่ บางทีก็ นะพี่น้องมะเขือประมาณนี้พี่น้อง นี่ทางหดก็ได้ทางนั้นก็เป็นเด็กน้อยพี่น้องทางนั้นก็ได้เป็นเด็กๆขี่ซาเล้งกันนี่นะพี่น้อง นี่ผักกันพี่น้องนี่เป็นนาหน้าบ้านมันติดถนนเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันติดถนนนะ แล้วก็เอาผ้าดำมาปิดไว้พี่น้อง แบบนี้พี่น้อง เช้ามากกะโหดแลงมากกะโหดพี่น้องนี่ คนมาขอซื้อมื้อละ หลายคนพี่น้องมันก็บ่พอมันก็เกิดบ่ทันแม่จะผักก็ได้ นี่ บ้านแม่น้องดาเดี๋ยวนี้ ทางที่เคยเฮาเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่พี่น้องเดี๋ยวนี้น้ำมันท่วมเบิดพี่น้องมันก็เลยบ่มีบ่อนที่ปลูกผักปานใดพี่น้องถ้าผู้ใดมีที่ไร่ที่นา เพิ่นก็ไปปลูกตามไร่ตามนาแทนพี่น้อง แล้วก็เป็นบ่เฮ็ดเป็นบ่อน้ำอย่างเงี้ยพี่น้อง เพราะว่าแต่ก่อนนะมันสิเป็นอยู่เป็นแม่น้ำใหญ่ๆพี่น้องแล้วเฮาตักน้ำมันคือน้ำแม่น้ำมันสิมีตลอด แต่หลังๆมานี่เพิ่นกักน้ำไว้ เพิ่นเลี้ยงปลานั่นนี่เพิ่นก็เลยมีโครงการนั่นโครงการนี้มาพี่น้องชาวบ้านก็เลยบ่มีหม้องปลูกผักก็มีอยู่แต่มันบ่หลายพี่น้องก็เลยได้มาปลูกตามไร่ตามนาแทนพี่น้องนี่ ถ้าผู้ใดมีที่ว่างเพิ่นก็คือบ่อยากให้ว่างนะพี่น้องเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้อง พอได้ขายมื้อละ5 บาท10 บาทพอได้ซื้อชูรสน้ำปลาพี่น้องนี่แบบนี้เลยพี่น้อง ผักแบบนี้พี่น้องเฮ็ดแบบนี้เลยต้นมะเขียบวิทย์พี่น้องต้นมะเขียบต้นน้อยนาดอกมงดอกไม้ต้นมะไข่บางอย่างพี่น้องเฮ็ดเบิดแถวนี้ ผู้ใดสนใจเพิ่นก็มาซื้อ5 บาท10 บาทบ่แพงพี่น้องต้นนี่คือต้น30 บาทนี่พี่น้องนี่ ต้นไผ่เนี่ยคือ30มี30มี20แล้วแต่ต้นใหญ่ต้นน้อยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องหัวกระไดก็บ่ให้ว่างพี่น้องหัวกระไดบ้านก็บ่ให้ว่างต้นพริกพี่น้องนี่ นี่อันนั้นเด็กๆว่าเด็กๆขึ้นซาเล้งพี่น้องเต็มซาเล้ง เพื่อนนาดาเพื่อนนาดาเยอะจังเลยเต็มซาเล้งเลยพี่น้องนี่ นะเด็กน้อยหมู่บ้านแมวดาหลายหลายพี่น้องเลย แค่ในหมู่บ้านซื้อพี่น้องบ่ได้แยก แค่ในหมู่เดียว แค่หมู่หนึ่งพี่น้องกับคนเด็กน้อยเป็นร้อยแหละพี่น้อง ยังบ่รวมอีกสองหมู่พี่น้องถ้ารวมอีกสองหมู่โอ้ยเด็กน้อยนี่เบิ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพื่อนละสามละสี่พี่น้องเอ้ย
เอาไว้เอาไว้ด่าเอาไว้